Lord of the Ring
ไลน์อัพนะคะก็จะมีตัวละครที่กล่องตามนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูตลอดไปตามดูตลอดดูเท่ดูน่ารักปุ๊กปิ๊กไปเลยเมื่อเมื่อมันเป็นกล่องสุ่มแบบ
เราเหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมที่เราตามหากันอยู่เหลือบาล็อกอีกหนึ่งตัวเฮ้ยเธอฉันแบบ เดี๋ยวให้ให้ดูก่อนว่าตอนนี้มันเหลือประมาณนี้ทุกคน มาเธอต้องเป็นบาล็อกและเธอก็คือ ฟึ่ง ใครอะการาเดียวนะคะ เอลกับเอลอะเอลกับเอลหัวทองกับหัวทองต่อกันเลยอะก่อนกิมลีจะเสียชีวิตอะทุกคนอันนี้เป็นเนื้อเรื่องหลังจากจบอ่าสงครามแห่งชายไปแล้วนะคะก็คือหลังจากในหนังอีกทีอันนี้เล่าให้ฟังเล่นๆเนาะก็สั่งเสียเพื่อนรักเพื่อนรักที่สุดสุดที่รักที่ทะเลาะกันตลอดเวลาอ่าอยากเจอไม่อ่าท่านหญิงกาลาเดียลอีกสักนี่ ก็เป็นฉากที่อ่าเขาคุยกับโฟโดอะเลโกลัสอะก็เลยพากิมลีขึ้นเรือจะพาไปดินแดนเอลฟ์ไม่มีใครบอกว่าสุดท้ายแล้วกิมลี่ได้เจอท่านหญิงกาลาเดียลก่อนจะเสียเปล่า หนูจะออกมาได้หรือยัง บอลล็อกหนูจะออกมาได้หรือยังและ แซมไว้แกมจี เพลงเนี้ยแต่งมาให้เขาเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างจริงๆนะมาพร้อมกระทะแซมผู้เป็นพ่อแม่บ้านแม่เรือนและนี่ก็คือน้ำนะคะที่ได้จากดาวดาวแห่งซิมาลูใช่ปะเขาเอาไปใช้ไล่แมงมุมในตอกนั้น เธอต้องเป็น บาลักบาล็อกมากแม่หูแหลมมาใช่ อาเวนค่ะท่านหญิงอาเวนหลานเจ๋า หลานเจ๋าของแม่นางกายาเยี่ยวเราเสียใจมากเลยอะยูยังไม่ได้ดูซีรีส์นะคะ Ring of Power ที่เป็นเรื่องราวของกาลาเดียวนะคะ แต่ในเมื่อเรามาไกลขนาดนี้แล้วมันก็ควรจะมีทั้งสิบสองตัวไหมและอันนี้ออกมาเป็นชึ้งชึ้ง อารากอนนี่จากตัวละครทั้งหมดจนถึงตอนนี้นะคะเท่ากับว่าตัวละครสองตัวละครที่ยังไม่ออกมาและต้องอยู่ในสองกล่องนี้นะคะก็คือหนึ่ง Gollum นะคะเออจะว่าไป Gollum คือตัวที่อยู่กลัวที่สุดใน line up นี้กับอาบอลล็อกนะคะและออกมาเป็น Gollum พอเรียกน้องน้องกลับมา นี่ กล่องสุดท้ายค่ะทุกคน สุดท้ายจริงๆอ่ะสุดท้ายจริงๆอ่ะบอลล็อกอ่ะ ไม่พลิกล็อกนะจ๊ะ ใหญ่สุดเลยใหญ่สุดเลยคือไซส์ใกล้ๆกันหมดแต่ว่าน้องแบบ มีคงมีเขามีฟงมีไฟใดๆมาพร้อมแส้ไฟนะคะอ่า สวยงามหุ้ยสวยอ่ะสวยเด้อ หุ้ยสวยอ่ะชอบสุดเลยชอบสุดชอบที่สุด และนี่นะคะทุกคนค่ะก็คือ The Lord of the Ring ค่ะ Blind Box Collection นะคะ ที่ Yuki ได้สปอนเซอร์มาจากร้าน Toy Must Have นะคะทุกคน อ่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ สรุปว่าเราไม่ได้ secret เนาะที่เป็นแกนดัฟร่างพ่อมดขาว แต่ก็ได้แกนดัฟร่างพ่อมดเทามาซึ่งเราก็โอเค ถ้าเกิดทุกคนถาม Yuki ว่าชอบตัวไหนที่สุดก็แน่นอนค่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าเป็นบาล็อกนั่นเอง ถ้าเกิดอยากแบบให้เลือกสัก สาม ตัวอ่ะสามตัวที่ชอบที่สุดหลังจากดูงานมาทั้งหมดนี้แล้วนะ เราชอบบาล็อกค่ะ เราชอบซาวรอน แล้วเราก็เทใจให้กับ สาม คนนี้เลยค่ะ สาม คนนี้เลยเออกิมลีติดมาด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เขามีรายละเอียดหมวกเหมิกขวานเขินเขาเยอะอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นตัวที่น่าเก็บมีรายละเอียดแบบสวยน่ารัก แล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ทำให้เนื้อเรื่องของ The Lord of the Ring มันมีสีสันมากขึ้นเวลาที่เขาอยู่กับเลโกลัสมันกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะว่าอชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า